ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีกับบรรดาญาติโยม ท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีให้ญาติโยมนั้น ได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำ ทุกๆวันคุณโยม วันนี้ก็ เช่นเช่นเดียวกัน วันนี้ก็จะขอ เอาเรื่องที่หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ท่านได้เคยสอนเขาไว้ ในขณะที่ ท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่ ท่านพูดถึงโทษของการขโมยของสงฆ์ ตอนที่หนึ่ง เรื่องว่าเป็นหนี้สงฆ์ ชาวพุทธนี่ระวังลงนรกไม่รู้ตัวหลวงพ่อท่านว่าอย่างนั้น การทำกรรมอะไร ถึงลงนรก หลวงพ่อบอกว่าอเวจีนี้เนี่ยทำกรรมหนักมาก มันจึงจะลง ก็มีอนันตริยกรรม อาจินตนกรรม ขโมยของสงฆ์ ของสงฆ์นี่สำคัญ แม้แต่เศษเล็กเศษน้อย ในเรื่องอนันตริยกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ยุให้สงฆ์แตกกัน อย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นอนันตริยกรรม อย่าได้ทำเป็นเด็ดขาด นะ คือยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ญาติของพระเจ้าพิมพิสาร เป็นทายก ในตอนต้นก็ดีซื่อตรงต่อการทำบุญทำทานการกุศล แต่ต่อมาตอนกลางๆ มือถึงท้าย มือไม่ค่อยดี เริ่มหยิบแล้วทีแรกก็เป็นทายก ต่อมาก็เลยเป็นทายัก คือยักยอก ของอะไรดีๆ ก็ยังเอา ไปเสียบ้าง เอาไปไว้บ้าง เอาไปให้ลูกให้เมีย ไปเป็นประโยชน์ส่วนส่วนตนเสียเองบ้าง ของที่เขาจะถวายสงฆ์ เขาตั้งใจจะทำอาหาร ถวายสงฆ์เนื้อดีๆก็ยัก เอา เอาไว้บ้างแกงดีๆก็ยักเอาไว้บ้าง บางที ไม่ยกของสดของที่สำเร็จรูปที่เขา ไม่ทันจะถวายพระก็เอาไปซะแล้ว นี่เป็นอย่างนี้ ญาติของพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นทายักแบบนี้ ตายแล้วก็ลงนรก สิ้นระยะหนึ่งกัป พ้นจากนั้นแล้วก็มาตก นรกนยม นยมโรกียนรก นะ คือผ่านนรก บริวารสี่ขุม แล้วก็ ตกมายมโรกียนรกตามลำดับ มาเป็นเปรตสิบเอ็ดจำพวก สุดท้าย ก็เป็นปรวเป็นเปรตพวกที่สิบสอง สมัยพระพุทธเจ้าของเรานี้ อันนี้หลวงพ่อท่านบอกว่าจำไว้ด้วยนะ ของสมบัตินิด หนึ่งเนี่ย แม้จะเป็นก้อนดินก้อนหนึ่งกระเบื้องหัก ก้อนหนึ่ง ก็ตามถ้าเราถือเอาเข้าบ้าน โดยการแห่งขโมย ยกเว้นที่ประธานสงฆ์ ท่านอนุญาต อันนี้ก็ไม่เป็นบาปเป็นกรรม แต่ถ้าเกิดว่า ประธานสงฆ์ไม่อนุญาต อย่าเที่ยวออกไปนะ นี่เป็นบาปเป็นกรรม นะ เรียกว่า มันเป็นกรรมที่ เอ่อบางทีเนี่ย เราจะไปขอเด็ก ขอพระไม่มีประโยชน์ ของสงฆ์นี่ต้องให้ประธานสงฆ์ เมื่อประธานสงฆ์ ท่านอนุญาตแล้วตกลงกันว่า ให้ก็ปฏิบัติตามนั้น ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว ก็ยังเป็นบาปเป็นกรรมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่สงฆ์นี่สำคัญ เอาของสงฆ์นี่ก็สำคัญ ก็ตกนรกอเวจี แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง กากับเปรต กากับเปรตสมัยที่เกิดเป็นกา แย่งข้าวในขันที่เขาจะนำไปถวายพระ นะข้าวสุกนั่นเนี่ยนะ นำไปยังไม่ถึง พระ ยังไม่ใช่ของสงฆ์ จะถือว่าเป็นของชาวบ้านก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาตั้งใจจะถวายแล้ว กรรมเล็กน้อยเพียงเท่านี้ตายแล้วไปลงอเวจีนรกแถมยังมาเกิดเป็นเปรต อันนี้ก็ มีคนถามหลวงพ่อว่า คนที่กินข้าว กินข้าวในวัดและพระที่ ให้ต้องตกนรกด้วยหรือ หลวงพ่อก็บอกว่าถ้าอาหารที่พระ ให้ต้องไม่เป็นของญาติโยมที่ถวายเฉพาะองค์นั้นนี่ไม่มีโทษแน่นอน แต่ที่เป็นอย่างนี้ต้องเป็นอาหาร ที่เขาถวายไว้เป็นส่วนกลาง ก็คือเป็นของสงฆ์ พระองค์ใดองค์หนึ่ง และไม่มีสิทธิ์ ที่จะให้นอกจากสงฆ์ จะ อนุญาต นะให้พระองค์ใดองค์หนึ่งนะประธานสงฆ์เนี่ยท่านก็จะให้พระองค์ใดองค์หนึ่งเป็นผู้แจก จ่ายทานแทนสงฆ์ ตัวอย่างสงฆ์ของสงฆ์เช่นอาหาร อาหารวัดที่เขามาใส่บาตรเหลือมากๆแล้ว ทายกก็ใส่ถ้วย เอาไปกินที่บ้านโดยที่ สงฆ์ไม่มีส่วนรู้เห็น อย่างนี้ ก็เป็นบาป ถ้าเขาถวายของสงฆ์ ก็ต้องให้สงฆ์ในอนุญาต ถ้าสงฆ์ไม่อนุญาต ก็เป็นบาปเป็นกรรมอีกเหมือนกัน ถ้าอนุญาตแล้วก็ไม่มีโทษ ไม่มีบาปไม่มีกรรม นะ เพราะฉะนั้นนี่เวลาจะหยิบเอาของอะไรนี่ก็ต้อง ให้พระสงฆ์ ที่ท่านได้รับมอบหมายเนี่ย ท่านเอา เอ่อให้แล้วท่านอนุญาตให้ ไม่ใช่เอามาเฉยๆบางท่านก็เอามาดื้อๆให้หรือไม่ให้ก็ตาม ออกปากขอแล้วยกไปเลย พระยังไม่ทัน อนุญาต ท่านทายกประเภทนี้ ท่านช่วย ยกคนที่กินกับท่าน ลงอเวจีแบบสะดวกสะดวก เมื่อจะต้องดูว่าอาหาร มากไหมถ้าหากว่า มากจนเหลือเฟือก็ขอให้พระท่าน ให้ตามความพอใจของท่าน เพราะท่านอาจจะมีกังวล นำอาหารไปให้ใครก็ได้ที่ท่านมี ภาระต้องเลี้ยง ถ้าเอาตามความพอใจ ก็ต้องถือว่าแย่งอาหารจากพระมีโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่ สรุปก็คือว่า จะเอาอะไรไปไม่ว่าจะเป็นอะไร ก็ต้องได้รับอนุญาต ถ้าไม่ได้รับอนุญาต ก็ถือว่า เป็นการ เอาไปแบบขโมย ของสงฆ์คือถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ในพระวินัยของพระยังมีนะโยมนะ ภิกษุถือเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ได้ราคาห้ามาสก ห้ามาสกนี่ก็เท่ากับหนึ่งบาท นะ ห้ามมาโศกเท่ากับหนึ่งบาทนี่ต้องขาดจากความเป็นพระนี่ ถือว่าเป็นอาบัติร้ายแรง เพราะฉะนั้น ต้องคอยระวังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เข้าใจในเรื่องนี้ ก็จะทำให้เป็นบาปเป็นกรรม บางที รับของโจร แต่ถ้าเราไม่ทราบนี่คงไม่เป็นไรมั้ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรา เราไม่ทราบก็บาปนะถ้าเป็นของพระของวัด เราทราบก็บาปบาปนี่เขาแปลว่าความชั่ว คนไปขโมยมาจากวัด นะก็เป็นบาปอยู่แล้ว ถ้าเราเอาของชั่ว มาอยู่ กับเรา เราก็ชั่วไปด้วยอย่างนี้ในมงคลสูตรข้อหนึ่ง ท่านกล่าวเขาไว้ว่าอาเสวนาจะพารานัง นะอย่าคบคนพาลถึงแม้ตัวเราจะไม่ไม่พาล ถ้าเราเดินกับคนพาล เขาก็จะคิดว่าพาลไปด้วย และ ท่านก็มีข้อเปรียบเทียบ ท่านบอกว่าใบตองนี้ ความเน่าของเนื้อสัตว์มันไม่ซึมลง แต่ถ้าเอาใบตอง ห่อของเน่าแล้ว นะห่อของเน่าแล้วของเน่า ทิ้งไปแล้วแต่ว่ากลิ่นเน่า กลิ่นเหม็น มันก็ยังติดใบตองอยู่ ทีนี้การรับของโจรถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ก็ ต้องถือว่าเราร่วม ร่วมมือด้วย โดยเจตนา ก็ต้องเป็นเหมือนกัน นะ ตอนนี้ มีอยู่ว่า บางทีของวัด นะ ของวัด ตอนนี้ พระท่านเอาไป ท่านถือว่า ท่านเป็นผู้ เป็นผู้กระทำเป็นผู้สร้างขึ้นมา แต่ถ้าสิ่งที่ท่านกระทำ ท่านเป็นผู้สร้าง แล้วใช้ ปัจจัยส่วนตนเอง ของตนเอง เป็นทรัพย์ส่วนตัว ที่ได้มาจาก บรรพบุรุษพ่อแม่ให้มา อย่างนี้ ก็ ไม่เป็นบาปเป็นกรรม เพราะถือว่าเป็นของท่านเอง ญาติโยมมาถวาย ท่านก็มีสิทธิ์ในของนั้น แต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นผู้กระทำ เมื่อกระทำแล้ว แต่ว่าสิ่งที่กระทำนั้น เป็นทรัพย์ที่ได้มาจากสงฆ์ เป็นทรัพย์ที่เขาถวายสงฆ์ แล้วเอามาทำ แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำ เป็นของตนเอง แต่ทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์ของการถวายสงฆ์ อันนี้เป็นบาปเป็นกรรมแท้ ตกนรกเหมือนกัน เพราะนั้นนี่ต้องระลึก นะ ของสงฆ์นี่ไม่ได้โยมเป็นบาปเป็นกรรม คนโบราณนี่ ช้อนติดไปสักเล่มหนึ่งเนี่ยก็ยังต้องรีบ ให้ลูกให้หลานเอามาคืนวัด เพราะเขาเกรงว่าจะเป็นบาปเป็นกรรม นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนี่ ต้องแยกแยะให้ได้หลวงพ่อท่านบอกว่า ของอะไรก็ตามที่เขาถวายเป็นของสงฆ์ เป็นของสงฆ์นี่มันก็จะต้องอยู่ในวัด แต่ถ้าถวายเป็นของส่วนตัว อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ตนเองก็มีสิทธิ์ ในสิ่งของนั้นๆ แต่ก็ถ้าถวายสงฆ์เมื่อใด นะเราเอาของสงฆ์ไป อันนี้ก็เป็นบาปเป็นกรรม บาปกรรมตรงนี้บางทีมันไม่เห็นทันตา เพราะว่าคนบุญมันต่างกัน ถ้าบุญเก่ายังมีมาก ก็ยังไม่เห็นผล ถ้าบุญเก่ามีน้อย มันก็เห็นผลเร็ว หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่า มีพระรูปหนึ่ง ท่านก็ เอา ก็เรียกอะไรอ่ะ เอาไม้ เอาไม้ที่โยมถวาย ถวายเป็นของสงฆ์ไม่ได้ถวายเป็นของส่วนตน ท่านก็เอาไม้นั้น เห็นว่าสวยดี ท่านก็เอามาทำเป็น เป็นเตียงนะ เป็นเตียงนอน เสร็จแล้ว จริงๆแล้วไม้เนี่ยเป็นไม้ของสงฆ์ แต่ท่านด้วยความเป็นช่าง ท่านก็เอามาดัดแปลง จากไม้ธรรมดาเนี่ยมาเป็นเตียงนอน เนี่ยท่านก็ยึดถือว่าเป็นของท่าน เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ทำเอง แต่ที่มานั้น มาจากการถวายสงฆ์ อันนี้ก็ เป็นบาปเป็นกรรมเหมือนกัน แต่เอาของสงฆ์ไป โอ้เรื่องราวนี่ละเอียดเรื่องของกรรมนี่นะโยมนะ ถ้าจะพูดให้ละเอียดนี่โอ้ย พูดสามวันสามคืนก็ไม่จบ เพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน นะเรื่องกรรมเนี่ย แต่ยังไงยังไงแล้วอย่าไปแตะต้องกรรมมาดีที่สุดโยม นะ ทำแต่บุญทานการกุศล เหมือนกับที่ญาติโยมทำกัน อ้าวโยม วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว นะ ก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะโยมเนาะ อ้าวก็ขออวยพรให้ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่าน ที่เปิดเครื่องรับฟังอยู่ในขณะนี้จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญขอ เจริญพร